ลงไปตาราง
ใส่ค่าเฮือน ใส่ค่าเฮือน
ค่าเฮือน
เอานุ่ง
ถอดเสื้อ ถอดเสื้อ
สิเริ่มแม่น่ะ ซื้อแม่น่ะ
นี่จ้ะ ยังถึง
เอา
พี่ พี่
นี่
เอาไปเกซื้อทอดในผู้เด้อ เอา พาบ้ามา บ้ามา ให้ไปเปลี่ยน
แกอ้อนี่
อันนี้ของผู้เลอ
ที่นี่ก็เป็นบ่
ค่ะ ค่ะ
เปิ้น เปิ้นมีอยู่
เปิ้นมีอยู่ได้ชุดนี่
ขาวๆ คือน้องแท้น่ะก็ได้ซื้อน้องเอ้ย
น้องอยู่หั่น เดี๋ยวไปนุ่งตัวใหม่เลย
อันนี้ซื้อเพื่อ พาดบ้า อันของคนที่มีอยู่บ่ ซื้อของลูกเจ้าน่ะ อันนี้บ่ มาเลย
สองคน
อันนี้บ่
จ้ะ สองคน
อันนี้แม่นบ่
แม่นจ้ะ
นี่แม่นบ่ อันนี้แม่นบ่
มีแม่น อันนั้นของแม่
อันนี้บ่
จ้ะ
บัดลันมื้อแลงละปีนนุ่งคือเราลุงนอนเด้อ
จ้ะ
อันนี้น้องเพิ่น
นี่ของ
ของอีลาดิ
อันนี้ของมิกกี้
อันนี้บ่
จ้ะ
อันเก่าน่ะที่เราไปไว้ตะลุงก่อนบ่
ที่มันมีใส่ค่าเฮิรน ข้อกินลิ้นป้านนะ คือมันมีใส่ค่าอะไรอย่างเงี้ย มันน่ะ มันนั่นจะเก็บเอาดอก ที่ว่าไปโลด
ไปดูเจ้า
นั่นแหละ
โจรพิมพ์ไปโก้โหน
นุ่งแล้วบ่ คือไหว ไปนุ่งนะแม่ นี่ก็ดีไปนะแม่ ลูกนะแม่
เดี๋ยวส่ง
ไปผู้ไปนุ่งผู้ไปยันหรือว่าแกนั่นนี่บ่
นุ่งอยู่ในห้องนะ
เออ อย่าว่าได้เท่าทรงเลย มีท่านนุ่งแล้วลงถือทรงยางออกมา
ไปนุ่ง
ฮะ
ไปนุ่งโซ่งนุ่งเสื้อ
อ้าว สิ่งที่ไม่ดีนะทอดเอาไป คาบเก่านะ คาบเศร้า คาบหมอง คาบ
ไปนุ่งตัวใหม่
คาบครอบเป็น เออ ไป เออ คาบครอบเป็นถ้อยเป็นความนะ เอาไป เออ คาบเศร้าคาบหมองนะ เอาไป แล้วจัง วันนั้นอยากไปเก็บเอาซักมานุ่งใหม่เด้อ ก่อนจะนุ่งแล้วให้ซักก่อนเด้อ แน่มีจมมีดีนะ คาบเก่า
เอาไปผู้เดียวเอามาทิ่มเด้อสู อยากเอาไปเฮินซักทิ่ม
บัดนั้นซักแล้วจังนุ่งเด้อ มีเฮือเก็บมานุ่งโลดโดยมีซักเด้อ จ้า จ้า แต่ว่าของเก่านะมันของมีจมมีดีนะ มันไปเสียก่อน
แกงลงไปหลุม อย่าถือโหลงไปเขามีใส่ค่าไหน โอ้
แต่บอมเอาไปมึงไปวะเนี่ย นี่มีจมมีดี มันไกลๆ ได้
เจ้าจะไปเก็บมานุ่งอยู่ไหน เขาก็ซักผู้เจ้านุ่งตัวใหม่
เออ นุ่งตัวใหม่
เขายัง
ตัวงานนั่น
แล้วนี่เขาก็
ค่ะ มันก็งามนะบอกปานนี้ มันเกาอิดแล้วเขาเขียนเล่นป้า โอ้ย นางรู้นางเลยก็นางเลยคะแนนอย่างเย็นมาซื้อหูดังหมูนี่ หวีนั่นไม่ใช่เก็บเอาเด้อ มันก็คือเศรษฐีแหละบัดนี้
ให้กินบุญยืนเด้อป้า
อันนี้นะเด้อ น้ำอันนี้เด้อ วันนั้นเฮาจะเอาลงไปอาบ ผสมน้ำอาบอยู่เนาะ ใส่ข้าเฮือนนี่ หันหน้าไปทางทิศตะเวนตกเด้อ ผสมน้ำอาบแล้ว แล้วเฮาจะไปล้างตัวในห้องน้ำ
หันหน้าไปทางทิศตะวันตก
อธิษฐานเอาบัดนี้แก้ขาดปัดทุกข์ ข้อเขียนเด่นป้านก็ดี ข้อถ้อยข้อความ ข้อ 13 ความ 14
ไกลๆ เด้อ วิทย์ใส่ข้า
ไม่พ้น
ออกนะมิกกี้ ออก
ไปออกแล้วที
ยับลงไปอี ยับลงไปพูน ยับลงไปก็ได้
วิทย์ใส่ข้า
ลมมันแรง ลมมันแรง
อย่าอ่อน อย่าอ่อนแอแม่ อย่าแข็งแอ แข็งแอแม่
โตโซกจีมันลงไม่หา
เดี๋ยวดอกมา มา
ไม่ได้มัดแอว เอาส่งกัน มีหูจักคนเหรอ นุ่งมากะส่งคน
เอาใกล้ๆ นี่จับ เอาใกล้ๆ เพื่อไปไงไปมัน ผู้มีอยู่ก็จับเอาแทนเอ้ยแทนน้องเนี่ยเด้อ ของเขาก็จับเอาของเขา
เอาแม่ของดากอน
ของดากอนกะ
นี่ไง
จับของดากอนนะ อ้าว
แล้วก็มีแม่ดากอนได้ไหม
เออ
ดากอนนี่ดิ
ก็จับอีก
จับเจ้านะ คอยจับ
เปิด
ดากอนเด้
เออ บังบ่
เราว่ามันได้ไปจับของหมา เอ๊ะ เจ๊ได้โอ้โหฮะ
เออ จับผู้คอย
เออ เจ๊เอาอีก
ตังล่าง
โอ้ ลูกคุณล่าง
มันเป็นจังเด้อ
ก็งามอยู่ ต้มไก่ขวัญนะ เบิ่งก็มีอ้อ เบิ่งมีอ้อ เพิ่นต้มไก่ขวัญนะ เป็นนี่ล่ะ เพื่อตัดอ้อยาวไปฆ่ากูมันในนี้
แล้ว
ตัดอ้อลาวผู้ต้องในนี่ เอาเบอร์สีไข่มาผู้ต้องในนี่ แต่ต้มข่านี่นะ เบิ่งมีอ้อ คันเบิ่งเอาไง คือมีจบสิเลย อันนี้แปลว่ามีเบิ่ง เพราะว่ามันต้มมีถือกฎของมัน ถ้าต้มไก่ขวัญนะ เอาอัน โอ้สิคือมัดต้องในต้ม มัน แล้วมันมีจากการหัวเข้ากับอันนี้นะ ไก่ขวัญนะ มันจังเบิ่งปิด อันนี้มันเบิ่งมีปิด แค่นั้นเลยก็คือมีจบ คันเบิ่งไปก็ดีฮะ มีเว้า เพราะว่าต้มมีถือ ต้องเอาแยกจากกัน อันนี้มันค่า แปลว่ามันกูดมันจังเลยนี่ เอ็นมันดึง คันเว้าไปก็ดี เออ บัดนี้แหละ แต่ยังดิบนะ คือตัด
ตัดหัวเข่า
ตัดแล้วก็มัดไปตรงในเนี่ย แล้วแต่มัน แล้วก็มีเฮอมัดในนี้
เออ มัดอันละอัน
เออ นี่มัดชนไปในนี่ เอาลงจุ่ม เอาลงอันนั้นเอาโลด เอ็นอันนี้เนี่ยมันกูดมันหยัง มันจัง มันละห้ำ มันละปิ่น แล้วแต่มันไม่เยอะจบ เอ็นเลยก็มีจบ มีจบเนาะเพื่อ เหมือนว่ามันค่าอยู่อันนี้ มันดึง เด้อ ถ้าต้มไก่ขวัญนะ มันเบิ่งมีอ้อ
ต้มตีนเพื่อตีนมันเลย
เออ
ตีนเพื่อตีนมัน
เออ กี่ศพ คางไก่กับเบิ่งคางไก่นี่แหละ อันนี้คางไก่นะฮะนะ มันโคเอาแฮงแล้วมันดีห้ำเนี่ย
เออ งาม
มันเกิมห้ำ เกิมห้ำเพื่ออันนี้นะ เกิมห้ำเพื่อเกิมห้ำสาดห้ำหมอน ห้ำสาดห้ำหมอนคือเตรียมตัวหาผีป่าช้า เออ อันนั้น เบิ่งคางกลางนะ เออ แต่ว่ามันมีสัตว์สาวาสิ่งมันตายแทนเฮา มันก็ คำว่าพื้นว่า มันห้ำมาไปคือโน่นเป็นกระเบือนี่แหละ เออ แปลว่าค่อยแก้มีตก
โอ้ เรียบร้อย
เออ อันนี้นะแก้ตก แก้ขาดปาดตก เออ ตีนขวาออกจากซ้าย ตีนซ้ายออกจากโฮง นี่นะ นี่มันออกไปนี่ อันนี้นะ มันสิวออกไปนี่ คือว่าถ้อยข้อสีเงินสีคำ ออกไปสีเงิน อ๋อ ก็มีเปลี่ยนเผลอ อย่าวิละว่างอยู่ เอามาเด้ขาหน้าเฮามา เอาไข่ เอาอันนี้เสื้อมือมาเป๊ะเสื้อนี้ ดี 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 เอาเปิดขยะ มาจ้า จำปาย้ำมา ให้บอกว่าให้เอามาใส่
โอ้ มันได้เปลี่ยนพ่อ
เอาหันหน้าเข้าหาผู้ แม่ แม่เว้ย เอาหันหน้าเข้าหาผู้ พาลูกกราบผู้ แล้วเสื้อใส่สร้อยเออผู้ หันหน้าลูกเขยคือกัน เอากราบ กราบประจำ เสื้อน้องน่ะบ่คือเมียเอามา เออ กันผู้เห็นนั่นจะซื้อน่ะ
เออ ผู้เห็นเสื้อน้องสองคน
เออ เอาแม่จะจับนี่ เอากราบลงกราบผู้บ่ได้ลูก กราบลงบ่ได้ลูก กราบสามเทื่อ กราบเทื่อนึงก็กราบศพแล้วบ่า บ้านี่ เออ เดี๋ยวเอาทาลูกก่อน ลูกบ่ทันกราบ เออ กราบเทื่อเดียวก็กราบศพ กราบพ่อกราบแม่ กราบพระ กราบสามเทื่อ เอาเสื้อ เอาเสื้อพาดบ่าโลด เสื้อพาดบ่า เสื้อเนาะ เออ พาดบ่า เออ เอาหันหน้าไปหาพ่อกับแม่ผู้ เอากราบอันนี้กราบพ่อกับแม่ หันหน้าไปหาลูกนะแม่ แม่ก็ดี
หันมาเลย
เออ เอากราบลงสามเทื่อ กราบเบมือ สเปกการนะ ขอบุญขอบคุณ สิเหลือน่ะ ไปซอยน่ะ เบิ่ง เอา เป็นลูกพ่อเฒ่า อีหล่าถอดแหวนน่ะ สุมคือแม่ เออ หั่น ขวัญข้อมาอยู่ข้อสวมสร้อย ขวัญนิ้วก้อยมาอยู่นิ้วก้อยสวมแหวนแล้วบัดนี้ ขวัญแขนมาอยู่แขนสวมเสื้อลายดอกพะแหวนแล้วก็มา ยามมา ยามมา
ต้องเป็นเป่งหมด
เดี๋ยวแต่ละระวัง ไม่เนี่ยมันคือ
เพิ่นจะเบิ่งเลขนะยาย
สลาดแท้
เอามาเสิร์ฟนะแม่ เงินพันเงินหมื่นนะ
นี่นะ เอาจัก 10,000 บอก มา เดมือมา จับเอาผู้นะแม่ เอ้ยน้องกะจับเอา เอาเอ้ยน้องกะปันกับผู้ละเส้นนั่นล่ะ ค่อยพูดแล้วกะหันหน้าไปหาเขาผู้เด้อ
ไก่เด้สะ
เออ ไก่กะอยู่ในพระขวัญนี่ละ อย่าจำมาละนะ เอาสาธุสาการของให้เอานี่ของดีได้เอาลูกว่าแล้วได้ บัดนี้แก้กะขาดปาดกะตกแล้ว ขอเสื้อ ขอฝ้ายลำหนา ขอเสื้อลำหนา ขอข้าลำโด ขอเสื้อพญาข้าพเจ้าแทนท้าวพุทธมา อยู่ดีมีแฮงแล้ว วันนี้ดีกว่าท้าวขวัญเจ้าโมมากกับขวัญวันนอนมาสิงใน
มาแล้วบ่ เขาขวัญวันนอนนี่
มีฤทธิ์คือดังการะเกด มีเดชคือดังหนุมาน มีปฏิภาณคือดังพระโคตมะ มีวรรณะคือดังพระมหากระจาย มีบริวารห้อมล้อมหลายดังนางวิสาขา ไปทางใต้ให้ตกน้ำบ่อเกลือ ไปทางเหนือจับอามีนี่แม่ ไปทางเหนือให้ตกน้ำบ่อแก้ว ไปฮอดแล้วตกขุมมั่นขุมยืน ตกขุมเงินขุมคำขุมโชคขุมลาภเด้อ ลงน้ำหื้อหมานปลา เอนาหื้อหมานข้าวได้ ไปทางใต้มีผู้ช่วย ไปทางเหนือมีผู้ช่วยสร้าง สอบปากข้างลงขุมเงินขุมคำ ได้มีฤทธิ์คือการะเกด มีเดชคือหนุมาน เงินหมื่นอย่าขาดแคลน เงินแสนอย่าขาดบ้าน เงินล้านอย่าขาดธนาคารเด้อ สายลูกอย่าเส สายผัวเมียอย่าห่าง สร้างให้ลูก มันมีจะจมจะบ่ายตะมองมันแท้ เปิดทำไมกินนี่ เอาเป็นเขยเพิ่นใช้ เป็นไพร่เพิ่นว่านนัก ให้เอาเบาให้สู้ดูดันสะก้อนหายสุขฮ้อน ซาแล้วให้อยู่ดีได้ โพเมนี้กูมึงบ่ให้เว้า อ้าปากเว้าใจแล้วคอยหวั่นจอยสั่งมันยืนเด้อ โพเมมันนับกันคือเก่าและเอารักษาความเด้อเจ้า รักษาเจ้าให้ยืนเด้อ มันแสนปีมีแสนโสได้ ไปทางใต้ตกน้ำบ่อเกลือ ไปทางเหนือตกน้ำบ่อแก้ว ไปฮอดแล้วตกขุมมั่นขุมยืน ขุมเงินขุมคำ ขุมโชคขุมลาภ ขุมร่ำขุมรวย ขุมศีลขุมทาน อายุหลวงพากันได้ฮอดน้อย อายุน้อยพากันได้หลายปีได้ สายโซ่ให้สี่ สายปีให้ใหญ่ มือให้ยาว ก้าวให้ยาว เอ้ย น้องกับผู้นะแม่
เฮากับผู้นั่นแหละ
ตกขุมเงินขุมคำหั่นล่ะ
ได้
ขุมคำมันก็มันได้เท่านี้เนาะ
อ้าว
ก็จะตกเลย กับขุมคำเนี่ยเลย
เอามาแล้วแม่ ปลายดูประตูสมา
แข็งมันรับเลย
ซ้ายก็ตกขุมเงิน ตีนขวาตก
เป็นหวังบ่ได้
ได้ไปซื้อเลยได้
เราคือเป็นแต่อีตุ่นเนี่ย คือละไห้บ่มีสิเหลือลูกน้อยนะ มาเอาเสื้อ เห็นเสื้อมา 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 ว่าเป็นแต่อีตุ่นเนี่ยนะ ลูกนะมีสองคนบ่ สามทางผู้นี้บ่ คือสองคน
สองคน สองคน บ้านเขาก็ต้องมีเสื้อ
เสื้อก็อยากอยู่กับที่มันอยู่
แม่นเว้าเมื่อไหร่พอเลยก็ดี
เออ
นางมันนอนนะ
เพิ่มแล้วเนาะ
มาซื้อ มาซื้อ เด็กน้อยมา อ้าว ใหญ่เพียงต่อใหญ่ฮักใหญ่ บัดเพิ่นมาจะเอาผู้เพิ่นเด้อ ใหญ่เพียงต่อใหญ่ฮักใหญ่เพียงรัก อย่าคนอย่าหม่นหมองเศร้า อย่าเก่าเศรษฐีได้ ถ้าเป็นเศรษฐีกระดุมพี่ใหญ่มาแล้วภาษาอังกฤษให้ตั้งใจเขียน ใหญ่มาแล้วภาษาเขมรให้ตั้งใจใส่ ภาษาไทยให้ตั้งใจอ่าน ปากจั่งได้เป็นเจ้า ความเว้าจั่งได้เป็นคุณ หาละเว้าต่อท้าว ท้าวก้มหน้ามาหา เว้าต่อพญา พญาอวยหน้ามาใส่ เว้าต่อใบไม้ก็กำไปลงตกให้ได้มื้อรุ่นผู้ได้มื้อหน้า ราศีให้ฮุ่งดอกเทิงสิละเซอเอ้ยเซอน้องนะ
เซอเอ้ยมาเลยแม่
ฮุ่งดอกเทิง ฮุ่งดอกปาม ของกับกว้างคือหน้าของใส่ สิว่าเจ็บและไข้หนาวในในให้โศกเจ็บและไข้ในเหลือบ่ให้มี ยศให้เลินเงินเดือนให้ขึ้นเด้อ ยศให้แห้งแสงให้กล้า ปัญญาให้คล่องอยู่ยอง โฮงกว้างให้อยู่ดี ไม้บ่ให้สี่ปี บ่ให้ต้องกองจังไรบ่ให้ผ่า มีพ่อก็คือมีเห็นไหม เอามาอีนี่แม่สิเลอ หมดแล้วบ่
หมดแล้ว สองคน
คนที่ไม่อยู่น่ะมีไหมนี่
แม่อยู่หลุมพุ้นเด้
เนี่ยสิเลอ ลาวอยู่หลุมนะ ลาวขึ้นมาไม่ได้เนาะ
ไปผู้เอา
สิลาวอยู่ว่างเลย อยู่ในเฮือนนี่บ่
อยู่เฮือนผู้เตะกันแน่
ฟ้าพุ้นหรือฟ้านี้
ฟ้าพุ้น
ฟ้าพุ้นบ่ ฟ้าพุ้นกันห้ามไปไม่ได้ อันฟ้านี้กันอันนั้นได้ เอากันฟ้าเอา ถ้าเป็นสายเลือดสายยาบ่มา เนี่ยมา
ไปนะแม่
จักปีเลยลาว
อายุ 80
อยู่ดีมีแฮงก็เป็นผู้สีซอยใบหน้าลูกหลานเกวียนเน้นอึ้งตึงลุ่มต้องบ่ให้ติงได้ ตั้งแต่นี้ไปแหกแหกแต่นี้ไปหน้าแล้ว ก็อยู่ดีมีแฮง คิดต่อเงินเงินกอง คิดต่อทองทองเกิดประเสริฐกว่าคนทั้งเมือง ฮุ่งเฮืองกว่าคนทั้งบ้าน คันขี้คร้านนั่งท่าเอาเงินเดือนละ 600 ฮอด 2,000 เงินคำแก้วละมาเอาอ่าง สร้างแลมาแลเข้าอยู่บ่ถอย โชคให้ได้เมือรุ่น บุญให้ได้เมือหน้า ผู้ไปทำงานบ่อยู่เด้อ สายอยู่ไส เอ้า คือพอแทนก็ได้เด้อ ผู้เดียวละว่า
ผู้เดียว
อ๋อ เอา อยู่ดีมีแฮง เลี้ยงกก เป็นลูกกกบ่ให้รอดตาพร้า ปานนั้นละแก่ไว้ละมัดเสื้อผ้าละเด้อ เป็นลูกหลาแก่ไว้บัดละเท้าละมาจะผู้เฮยลาวเด้อ เอาไว้ในหูบ่นอนหลับก็ได้ ไปวางฮอดสิเหลือแล้วเมื่อกี้นี้ เป็นลูกกกบ่ให้รอดตาพร้า เป็นลูกหลาบ่ให้รอดตาโกย พ่อแม่เลี้ยงใหญ่แล้วสูงช่วยโรยให้เพียงพ่อเพียงแม่ เดินมือบ่ให้ขี่มาซ้ำ เดินดำบ่ให้ขี่มาพาย ช่วยพ่อง่ายบ่ให้ขี่มาเวิน พ่อแม่ฮ้องเฮกเอิ้นนำกลในขานได้บ่ให้เสียแห้งแล้งสิจีบปลาเผา พ่อแม่เฮาบ่เคยเอามือตบต่อยตีตะคอด กินบ่เป็นพะนับป้อนนอนบ่หลับ ให้นับก้อมย่ำหนา ผัวเมียพากันอยู่สอนเด้อ ยามฮ้อนลูกเต้าพาวีเด้อ ตื่นหุงเช้ามื้ออื่นอยู่บ่อยู่แล้ว ซี้นให้แล่นเข้ามาหา มื้ออื่นเช้าอยู่บ่อยู่ ปลาให้แล่นเข้ามาสู่ เงินคำแก้วให้ไหลมาเอาอ่างสังไหลมาให้ไหลเข้าอยู่บ่ถอยเด้อ เงินหมื่นอย่าขาดแก่น เงินแสนอย่าขาดบ้าน เงินล้านอย่าขาดกระเป๋า ได้ผู้ฮักให้นำมาปัน ผู้บ่ทันให้แล่นเข้ามาส่งเด้อ เงินคำเก่าแก้วเด้อ ในเรื่องมันยืนเด้อ เออ โชคเออหมานเออมันเออยืน เอาทับไข่เพื่อทับไข่มัน คันถ้าเหยาธรรมดากันผู้อื่นได้อยู่ เหยาอันนี้กันผู้อื่นไม่ได้
ให้ค่อยไป
ทับไข่
ของเพิ่มของเจ้า
เห็นบ่เจ้า
เอาเฮานี่แหละเด้
หมาก
ทับเบิ่งดู
ทับเออแม่ซื้อจื้อ
แล้วมันได้คือบ่ได้
สิละไข่ที่เหลือหน่วยนึงนะเนี่ย ไปได้ เอามา
จะไปกิน
ทุบดูก่อน
เออ
จะทุบให้
จะไปกิน
เห็นเขาตอกเลย
แกะ
เอาแกะ
แกะบ่
เออ แกะ
เอาแกะ
ไม่ เดี๋ยวก่อน
เอาแกะ เอาแกะ เบิ่งเด้อ ไข่เพิ่นเป็นไข่เพิ่น
จื่อได้ จื่อได้
เออ จื่อเด้อ
จื่อได้ของเพิ่นนะ
ของข้อย
เบิ่ง เบิ่ง อันนี้ชื่อว่าเลย
เปิ้น
เปิ้น
แกะหื้อเปิ้น
มันดื้อ
ก่อนเลย ยายมาเอ็ดหมุนก่อนเลย แต่ก่อนนะมันดื้อ
อันนี้ของเพิ่นนี่ แกะหื้อก็ได้ เสงบ่ เสนบ่
แม่นะ
ยายบ่ อายุละจักปีแล้วยายเนาะ
แม่จักปีแล้ว
83
แม่จักปีแล้วแม่แสนนะ 80 84
โอ้ แล้วบ่สัญญา
จะลืมลาวเฮ้ย
แม่ก่อนละปี
รุ่นเดียวอะยาย
แม่ก่อน
เฮาก็ไปห้องน้ำห้องในได้อยู่หรอวะ
ไม่ได้ ได้ โจกโจกเสร็จโต๊ะอยู่ได้
พิการหลายปีแล้ว
ไม่เป็น
เออ เกิด 83 มันเกิด 81
ว่าก็ 2 ปี
มันเป็นเพื่อเรานะ
อ้าว
เราเฒ่านี่ฮะ มันเป็นวงสองวง เห็นบ่ วงนอกวงใน ของยายคนชื่อแสนนี่นะ เห็นบ่ วงนอกวงใน เห็นบ่ เห็นบ่ นะไข่นี่นะ
มันเป็นอะไร
เป็นสองวง เห็นไหม เห็นสองวงไหม
เราเป็นอะไร เห็นสองวง
วงนอกวงใน ซุมเจ้าก็มีผู้ปีผู้เดินเวลานี้ เห็นน้ำตุ่มน้ำตู้เวลานี้ให้มันเป็นสองวง
ฮะ
ตายเนี่ย
ยอมเบิ่ง
ตายทรมาน
ตายเนี่ยหาทรมาน
ขนาดสองวงอะไรเห็นไหม
ไม่ไหวเนาะ
โอ้ เราเอาไปเลย เรามีเฮาไปหาหมอ หาหมอได้เนาะ สาบเสียงเป็นตื้นโห มาตัวเมียไป เรามีไปหาหมอ เรามีเฮามันทรมาน โดย
มือกระดำโลกนั่นเลยจ้ะ อันนี้ของจำปานี่
เออ ของจำปา เออ อันนี้แหละเคราะห์เนี่ยครับ บอมบ่แก้นี่ เคราะห์มันสิตกมาหาเจ้านี่ รอบต่อไปนี่ เออ นี่น่ะ ดีนะที่มันมีซอดไข่แดง
พอให้จำเนาะ
เออ มันกะตื้นหื้นตื้นหื้นเลยกะวิดแหละบัดนี้ วิดเคราะห์ ว่างั้นมันละวิดแล้ว ขณะมันมีซอดไข่แดงนั่น
มันหุ้มอยู่
การสารไปซ้ำไปขี่รถขี่เรือนี่ มีแนวเลิกก็ต้องแนวหนึ่ง เจ้ามีเจ็บเจ้าก็ต้องส่วนเขาเสียเงินค่าทำศพเขา แล้ว
เปิ้น
เปิ้น
เปิ้นเลย
เปิ้นอยู่ปุ่น
เปิ้นลูกสาย
ผู้ชายผู้หญิง
แม่ญิงอยู่เมืองเหนือ
ก็งามอยู่ สิเลิก
เอาไปเอาจนหมด
อันนี้ของผู้
เออ ของคัก
อันนี้ของผู้
ของมอน ผู้หญิง
คักกันเด้อ ของผู้
เด็กน้อย
เด็กน้อย
ผู้หญิง
เออ หากะคักอยู่ ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงอันนี้
เออ มึงดูหา เราเกิดวันเพิ่นเหรอ
อันนั้นสุกร์ไหม
ของแต่ก่อนได้เนี่ยนะ
สุกร์อันนี้
เอามาแตะก่อนเลย
ไม่ใช่ดอก คักอยู่
เนาะ ของดาก้อนเลยนี่
เออ
ไม่ได้ปู
ของผู้ชาย ดื้อของผู้ชายคนนี้เบิ่งนะ
เราเกิดวันเพิ่นสั่ง
วันจันทร์นะ
วันจันทร์
โอ้ ได้เพิ่งพาอาศัยอยู่ อันนี้ลูกคือของความคักนะ ห้ามนาเข่งเพียงนากลาง บ่บุกบ่บุ้มจักดีหาโซดจนพูนอยู่วางกลางนะ ตัวเงินตัวคำละเบิ่งหันกันดี เออ เอา จับไว้ งาม งาม งามเด้อ เออ บัดนี้คนคนนี้กับยายเฒ่านี่เด้อ เออ บัดว่าเพิ่นเฒ่าแก่มาแล้วมันจะเป็นเสือติดแถวแนวติดโต มันเลยจะคือกัน อันนั้นเป็นสองวง เออ เอาไข่ละป้อนพอ มันนี่ป้อนตักจำกับเมด เจ้าน่ะบี้เอา บี้ไข่ขาว
บี้ไข่ขาว
เออ บี้จักหน้อย เอาหลายล่ะ จักหน้อยเราแขน ป้อนตาจำเด้อ แล้วก็ป้อนแม่นำ ป้อนอีหล่าดิ
เออ ข้าวขันห้า
นี่ นี่ โน่ย
เออ อันนั้นล่ะ
นี่โน่ยนี่
อันตั้งละเบาเด้อ เบิ่งเทนกันกะเบิ่งได้กะดีอันนี้นะ
บ่
กันซั่นกะกับผู้แห่งที่สุดเจ้าเลย เอ๊ะ นี่กันกะกินข้าวนำมีได้กันกะเมื่อเลย กันมีเอาสินค้า กันมีเอาค่าสินจ้างทางนอกทั้งสิ้นกันนี้อันนี้นะ
ผู้แห่นั่นแหละเด้อ
กันจะผู้มีได้ใจนะ คันจะเป็นกระทงขอการสันต่อข้อลูกนี่กันมีเอสนำผู้อื่นมีได้ จ้า คันยาวธรรมดานี่ผู้เฮอหมด ดูเทนได้ เบิ่งเทนได้ ใบพันก็เอามีได้ จื่อมันอาจจะได้อยู่ เพิ่นเอามีเฮอเอา ความโลภมันมี แต่ว่ามันตั้งจื่อไว้ อ้าว ป้อนแม่หรือยัง
ป้อนแล้วจ้ะ
สิเลยไข่พอนะ ป้อนลูก ไข่แม่กับป้อนลูก
เอาได้
ได้อยู่ คันเสือซองนะ เออ เบิ่งได้บ่แค้นก็ยังเฮอบ่บางแล้วได้ เราขี่รถมาเองก็ดี
โอ้ ไข่ค่อยนะ
มันเอาน้ำมันก็ดี
ได้ยินบ่ อย่าเฮอเบิ่งนะ อย่าเฮอเบิ่งนะ
กันนะ เออ กันนะเบิ่งมีได้เด้อ
ได้ยาย
คันยาวธรรมดากันเบิ่งได้ ใบพัน 2,000 กันก็เบิ่งคือมีได้ ความจะได้คือจะได้อยู่ ป้อนแม่กับป้อนแม่ซะก่อน เออ ป้อนลูก ป้อนลูก อันนี้แม่กับป้อนผัวแล้วก็ป้อนลูก
นัว
เออ
นัว มือกะติ
ป้อนแล้วบ่พอนะ กินแล้วบ่พอนะ
ป้อนอันนี้ป้อนผัว อันนี้ของหมอแคนบ่
เออ ของคุณหมอ
ของคุณหมอบ่ สิเลยผมดูของหมอแคนนะผู้ใด
ฝ้ายหั่นน่ะ เอ็ดไว้เฮอแหละ หมอแคน
บ่ ผู้แคนเด้อ หมออยู่บ่
เบิ่งได้ อย่าบงอย่าบางเลยได้ เราขี่รถมาเอง ค่าน้ำมันเราได้ ค่าตั๋วเราได้ ค่าแคนเราได้
บ่ได้บ่
ค่าฮอดค่าหิวเราได้
นี่นะ ซื้อนี่ก็ได้ แกะสิฮะ เอามันไปซื้อ
โอ้ย เย็ด เอาไปใส่ก้อนดอก
เย็ดโลด อย่ามีเฮือน้อยเจอเด้อ เพราะว่ากันนะเบิ่งมีได้อีหลี